สวัสดีค่ะ น้องอุ้มนะคะ กัญญากรโพธิ์ศรีนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะพังหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ อนามัยสะพังค่ะ เป้าหมายของเราคือให้ชุมชนเราปลอดยาเสพติดค่ะ เราอยากให้ชุมชนได้ประโยชน์สูงสุด คนที่จะทำอาชีพนี้ได้ต้องมีจิตสาธารณะมีความเสียสละ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ช่วงชีวิตวันหนึ่งอ่ะ8 ชั่วโมงอ่ะ บางทีก็ 12 ชั่วโมงที่เราอยู่กับอนามัยนะคะ บางทีนอนที่อนามัยก็มีค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เจ็บป่วยจริงๆ เขาก็ไม่มาหาเราค่ะ แล้วอีกอย่างคือรพ.สต.หรืออนามัยเนี่ยสะดวกรวดเร็ว คนไข้เข้าถึงง่าย เราให้ความสำคัญกับคนไข้ด้วยค่ะ เหมือนเราเปรียบเสมือนญาติของเขา เราเข้าโครงการ To Be Number One เมื่อตอนปี 2556 ตอนนั้นอยู่ปี 2 จะขึ้นปี 3 เราก็จับพลัดจับผลูมาเป็น ประธานโดยการแต่งตั้งตัวเองเนี่ยค่ะ <laughs> ประธานชมรมรุ่นที่ 1 ก็อาจารย์ก็บอกว่าเห็นเราทำกิจกรรมเยอะ แล้วก็มีผลงานเยอะ เขาก็เลยเอาเราเป็นประธานชมรม ตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยค่ะ มันคืออะไร แล้วก็เขาให้อบรมอะค่ะ อบรมแกนนำก่อน เราก็ยังไม่เก็ตเราก็ถามว่า อันนี้เราจะไปต่อยังไงถูกเราจะไปต่อยังไงถูกเพราะเราไม่รู้ ทีนี้ พออันเนี้ยมันเป็นการที่ว่างานของการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พอเราเก็ตแล้วก็คือเฮ้ย มันต้องมีกรรมการกอที่หนึ่งอะสำคัญก็คือต้องมีกรรมการเราต้องไปดึงเพื่อนมาเอ้ยเรามาอยู่ชมรมกันไหมเรามีชมรม To Be เดี๋ยวฉันเป็นประธานก็ชักชวนเพื่อนมา ประมาณได้ประมาณ7 คนตอนนั้นนะคะชักชวนรุ่นน้องด้วยทีเนี้ย เราก็ทำใบสมัครเลยค่ะทำใบสมัครให้ทั้งวิทยาลัยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชมรม To Be Number One เป็น 100% นะคะทุกคนต้องเป็นอธิบายให้เขาฟังค่ะว่ามันคืออะไรทำไมต้องมีเพราะอะไรมันช่วยอะไรมันไม่ได้มีผลกระทบต่อวิทยาลัยในด้านเสื่อมเสียมันมีแต่ด้านดี เราก็เลยเห็นตรงนั้นอะว่า เอ้ยมันต้องมี ที่นี่เขาทำ To Be กันตั้งแต่ปี58 แล้วนะคะเรามาทำต่อเหมือนต่อยอดพัฒนาของเขาเราเหมือนเอาความรู้จากองค์รวมจากที่วิทยาลัยมาต่อยอดตรงนี้แต่ถามว่ามันเหมือนกันไหมคนละบริบทค่ะไอคนละบริบทนี่แหละเราต้องไปหาพื้นที่ที่ว่าเขาทำจริงๆวิธีการของเราก็คือ เราทำเกี่ยวกับรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเราต้องดูว่าที่นี่มีอะไรให้เล่นไหมกิจกรรมใต้ดอกไม้กิจกรรมลาวเวียงกิจกรรมศาสตร์ลาวอย่างเงี้ยเขาจะรวมคนในชุมชนได้พอเขารวมคนในชุมชนได้เราเห็นละว่าอย่างหนึ่งคือเด็กๆอ่ะ จะไม่ไปไหนแน่นอนเขาต้องมาทำกิจกรรมนี้เราเอา To be number one มาบูรณาการใส่คือเราจะประชาสัมพันธ์ให้เด็กอ่ะก็คือมีอบรมแกนนำ To be number one นะเด็กๆจะมาไหมอะไรเงี้ยทุกวันนี้เด็กๆต้องถามว่า หมอเมื่อไหร่จะ อบรมอีกสนุกแล้วเขารู้สึกว่ามันได้ประโยชน์กับเขา ให้กระบวนการคิด ที่มันเป็นแผนงานมากขึ้น ชีวิตมีแผนมากขึ้นมีรูปธรรมมากขึ้นนะคะว่าเราต้องคิดต้องทำอะไรในแต่ละบริบทของเราคือเราเป็นบริบทนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเราต้องทำอะไรกับชุมชน แล้วชุมชนได้อะไรจากเรา ค่ะ เป้าหมายของเราคือให้ชุมชนเราปลอดยาเสพติดค่ะเป้าหมายที่สูงสุดในชีวิตนะคะ อย่างแรกก็คือขอบคุณองค์ประธานค่ะคุณกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนาวดีแล้วก็ขอบคุณวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรตรังนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ว่าทำแต่กิจกรรมไม่มีความเด่นความอะไรเลย ให้มายืนอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ การที่เราจะพัฒนาตนเอง เราไม่ต้องเป็นคนเก่งคนดีที่หนึ่ง แต่เราเป็นคนเก่งคนดีในแบบฉบับของเรา